เอาแล้วยังไงลิเวอร์พูลเอ็กโคยืนยันว่าลิเวอร์พูลจะหวนกลับมาไล่ล่าตัวมาร์ติน ชูบิเมนดี้เข้าสู่ทีมอีกครั้งในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้ เอาแล้วยังไงสื่อปูดลิเวอร์พูลจ่อจะปิดดีลแข้งรายใหม่เพียงแค่ 25 ล้านยูโรนะ เอาแล้วเสริมแบ็คขวาเมื่อมาดริดนะฮะวางตัวเทรนเป็นเป้าหมายหลักในการเสริมทัพ เอาแล้วยังไงไม่คิดจะมาสำรองหรอกนะมาวานดาวินชีตั้งเป้ายึดมือหนึ่งลิเวอร์พูลในครั้งนี้ให้จงได้
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าวลิเวอร์พูลแฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าวลิเวอร์พูลนั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว เมื่องานนี้มีการรายงานข่าวอัปเดตล่าสุดที่ออกมาจากด้านของอีแวน ดอยเชอร์นะฮะผู้เชี่ยวชาญในด้านข้อมูลเชิงลึกของลิเวอร์พูลเอโคออกมาให้คำยืนยันล่าสุดบอกว่าสโมสรลิเวอร์พูลนั้นยังคงมีการติดต่อกับอยู่เป็นระยะกับตัวแทนของมาร์ติน ชูบิเมนดี้และก็มีการรายงานความเป็นได้สูงที่ลิเวอร์พูลจะทำการที่จะยื่นข้อเสนอในการซื้อตัวผู้เล่นรายนี้กันอีกครั้งช่วงตลาดซื้อขายหน้าหนาวที่กำลังจะเปิดทำการในเร็ววันนี้โดยเป็นที่รู้กันดีนะว่าลิเวอร์พูลนั้นมีความต้องการอย่างมากนะฮะที่อยากจะคว้าตัวมาร์ติน ชูบิเมนดี้กองกลางของเรอัลโซซิดัดเข้าสู่ทีมเมื่อช่วงตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมาและตอนนั้นลิเวอร์พูลเองก็เกือบที่จะทำดีลนี้ได้เป็นผลสำเร็จแต่ทว่าตัวของชูบิเมนดี้เองนั้นได้ทำการตอบปฏิเสธในการย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลในท้ายที่สุดโดยให้เหตุผลบอกว่าการอยู่กับเรอัลโซซิดัดต่อไปแต่จากการที่ในตอนนี้เรอัลโซซิดัดไม่ได้ทำตามคำมั่นสัญญาว่าจะมอบสัญญาฉบับใหม่และก็เพิ่มค่าเหนื่อยให้กับตัวเขาซึ่งนั่นทำให้มีความเป็นไปได้ที่ชูบิเมนดี้นั้นอาจจะพิจารณาอนาคตของตนเองกันอีกครั้งในเร็ววันนี้ โดยเมื่อช่วงเช้าค่ำนะฮะผมที่ผ่านมานั้นทางด้านไอแวนโดเยอร์จากลิเวอร์พูลเอโคก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ล่าสุดจากทางด้านของรายการบรัดเลสโดยยืนยันแล้วบอกว่าลิเวอร์พูลเองนั้นยังคงไม่ได้ไปไหนสำหรับทางดีลในการย้ายทีมของมาร์ติน ชูบิเมนดี้ ผมสามารถยืนยันได้เลยนะว่าลิเวอร์พูลได้มีการติดต่อกับเอเจนต์ของชูบิเมนดี้คนนี้อยู่เป็นระยะและก็เองนั้นก็พยายามจะสอบถามมาโดยตลอดนะฮะว่าผู้เล่นรายนี้พร้อมแล้วหรือยังสำหรับการย้ายทีมโดยทางด้านของลิเวอร์พูลนั้นต้องการที่จะกลับมาเซ็นสัญญากับกองกลางตัวรับไว้ชาติรายนี้เข้าสู่ทีมให้จงได้อีกครั้งในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้ใช่แล้วผมคิดว่ามาร์ติน ชูบิเมนดี้เองต้องการจะย้ายออกจากทางด้านของฝั่งเรอัลโซซิดัดในช่วงเดือนมกราคมนี้แล้วผมก็คิดว่าลิเวอร์พูลนั้นจะพยายามเซ็นสัญญากับเขาจนได้อีกครั้งผมมั่นใจว่าตอนนี้ชูบิเมนดี้กำลังมองหาความเป็นไปได้ในการจะย้ายออกจากทางทีมในวัยเด็กของเขาเพื่อที่จะรับเงินก้อนโตกับลิเวอร์พูลเพราะไม่อย่างนั้นเขาคงจะได้เอเจนต์ของเขาเนี่ยเลิกติดต่อกับลิเวอร์พูลไปนานแล้วซึ่งนั่นก็ถือว่าเป็นน้ำหนักที่ทำให้ตัวของผมนั้นเชื่อได้เลยนะว่าลิเวอร์พูลเนี่ยจะทำการยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวชูบิเมนดี้เข้าสู่ทีมอีกครั้งในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้ อย่างไรก็ตามทางด้านของไอแวนโซเยอร์ก็มองว่ามีโอกาสน้อยมากเลยนะที่มาร์ติน ชูบิเมนดี้จะตัดสินใจในการย้ายทีมช่วงตลาดหน้าหนาวนี้ผมเชื่อได้เลยนะว่านักเตะรายนี้จะตัดสินใจย้ายทีมแล้วและก็จะต้องเป็นช่วงตลาดซัมเมอร์นี้เท่านั้นเพราะตัวของเขาเองนั้นคงไม่กล้าที่จะทิ้งสโมสรที่เขารักไปในช่วงกลางฤดูกาลอย่างแน่นอนแต่อย่างไรซะก็แล้วแต่การย้ายทีมของนักเตะสามารถเกิดขึ้นและก็เปลี่ยนความคิดได้ตลอดเวลาดังนั้นต้องมารอดูกันต่อไปนะว่าลิเวอร์พูลนั้นจะมีโอกาสในการคว้าตัวมาร่วมมาร์ติน ชูบิเมนดี้เข้าสู่ทีมได้อีกครั้งในครั้งนี้หรือไม่ หายังไงลิเวอร์พูลนะผมตกเป็นข่าวว่าใกล้ที่จะปิดดีลในการคว้าตัวโอโรอิกปาเต้เซนเตอร์แบ็กทีมชาติฝรั่งเศสของเซบีย่ามาร่วมบ้านผลบอลในครั้งนี้ได้แล้วโดยคาดการณ์กันว่าจะเป็นการย้ายทีมในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้เลยเพื่อที่จะมาช่วยหงส์แดงลิเวอร์พูลลุยตารางบอลช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลจากการรายงานของแคร็กออฟไซด์เมื่อวันที่ 17 ตุลาคมโดยสำหรับโรอิกบาเต้ในวัย 24 ปีรายนี้ก็ย้ายจากทางด้านของแบรนด์มาช่วยเซบีย่ามาล่าผลบอลสดเมื่อช่วงตลาดหน้าหนาวปีก่อนและก็ลงสนามช่วยทีมสร้างผลบอลไปแล้วมากถึง 67 เกมด้วยกันฐานะตัวหลักแถมผลงานในทีมชาติยังคงคว้ารองแชมป์โอลิมปิกกับทีมชาติฝรั่งเศสมาแล้วในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วย โดยการรายงานข่าวระบุเลยนะว่าลิเวอร์พูลเนี่ยได้เปิดการเจรจากับทางด้านของเซบีย่ามาสักพักใหญ่แล้วและก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายที่จะปิดดีลได้ที่จำนวน 25 ล้านยูโรแม้ว่านักเตะจะมีสัญญาจนถึงปี 2029 และก็มีค่าสัญญาอยู่ที่ประมาณ 60 ล้านยูโรก็ตามทีทว่าด้วยสถานการณ์เงินในตอนนี้ทำให้เซบีย่าเองนั้นต้องคว้าเอาไว้ก่อนฐานี้นอกจากทางด้านของลิเวอร์พูลแล้วยังมีทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกที่ให้ความสนใจอยากจะดึงตัวบาเด้ไปร่วมทีมทว่าตัวนักเตะเองก็มองว่าพรีเมียร์ลีกอังกฤษน่าสนใจและหงส์แดงก็เป็นทีมที่ดึงดูดเขามากกว่าในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วย เอาละยังไงสื่อระดับสูงได้ออกมารายงานตัวข่าวเลยนะว่าเรอัลมาดริดนั้นวางตัวเทรนต์ อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์แบ็คขวาทีมชาติอังกฤษของลิเวอร์พูลนะฮะเป็นเป้าหมายหลักในการเสริมทัพโดยเรอัลมาดริดนั้นกำลังมองหาแบ็คขวาคนใหม่เข้ามาเสริมทีมเนื่องจากว่าทางด้านของดานี่การาบาคาวแบ็คขวาตัวหลักเริ่มมีอายุมากขึ้นแล้วบวกกับการที่มีอาการบาดเจ็บหนักและต้องพักทั้งฤดูกาลทำให้พวกเขานั้นมองหาแบ็คขวาคนใหม่เข้ามาเสริมทีมโดยมีชื่อของทั้งเทรนต์ อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์เปโด เปโร เจมิเรมี่ ฟริมปง และก็ควรรูล่าสุดนั้น The Atlantic สื่อระดับสูงของประเทศอังกฤษออกมารายงานข่าวเลยนะว่ามาดริดได้วางเทรนต์ อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์เป็นเป้าหมายหลักในการเสริมทัพโดยการรายงานข่าวเพิ่มเติมบอกว่าเทรนต์ อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์กำลังจะหมดสัญญากับลิเวอร์พูลช่วงซัมเมอร์หน้าซึ่งทางด้านของเรอัลมาดริดนั้นก็พร้อมถึงรอถึงช่วงกลางปีหน้าและก็เตรียมที่จะลงสนามเจรจาตั้งแต่ช่วงเดือนมกราคมเพราะช่วงดังกล่าวเนี่ยจะเข้าสู่การตกลงการย้ายทีมล่วงหน้ากับนักเตะที่เหลือสัญญา 6 เดือนสุดท้ายในครั้งนี้ โดยจึงขึ้นอยู่กับด้านของฝั่งลิเวอร์พูลเองแล้วนะฮะว่าจะหาทางขยายสัญญาออกไปได้ก่อนหรือไม่ โดยก่อนหน้านี้สื่ออังกฤษรายงานข่าวว่าการประชุมระหว่างตัวแทนนักเตะและก็สโมสรเมอร์ซี่ไซด์ดำเนินการไปได้ด้วยดี แถมมีแนวโน้มในการต่อสัญญาฉบับใหม่ในครั้งนี้ อะไรยังไงจอร์จี้มามาดาวิชรีผู้รักษาประตูจอร์เจียยืนกรานพร้อมที่จะสู้เพื่อตำแหน่งมือหนึ่งของลิเวอร์พูลต่อให้อลิสซง เบ็คเกอร์จะยังไม่จ่ายย้ายทีมก็ตามทีโดยการนี้ทางด้านของฝั่งทางหงส์แดงลิเวอร์พูลนะฮะตัดสินใจ ในการที่จะคว้าตัวนายด่านเนวิชิปรายนี้มาร่วมทัพเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาโดยปล่อยให้กับทีมเก่าอย่างบาเลนเซียยืมตัวไปก่อนและก็จะเข้ามาอยู่กับทีมอย่างเป็นทางการในฤดูกาลหน้าอย่างไรก็ตามมือหนึ่งคนปัจจุบันของทีมอย่างอลีสซง เบ็คเกอร์ก็ยังคงทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมแม้ว่าจะมีอาการบาดเจ็บรบกวนอยู่บ้างก็ตามทีส่วนมามาดาวินชรียังคงเป็นตัวหลักของทัพค้างคาวในครั้งนี้ผมสนใจแผนงานของลิเวอร์พูลตอนที่ตัวแทนสโมสรติดต่อเข้ามามามาดาวินชรีได้กล่าวผมเนี่ยสู้เพื่อตำแหน่งมือหนึ่งต่อให้ผู้รักษาประตูคนปัจจุบันของพวกเขายังไม่ย้ายออกจากทางทีมไปในครั้งนี้ก็ตามทีนะ ลิเวอร์พูลออกอาการโล่งอกไม่น้อยหลังเมื่อฟลอเรน แพทเทนเบิร์กนักข่าวของสกายเยอรมนีเปิดเผยว่าทางด้านของฝั่งเรอัลมาดริดเองนั้นกำลังให้ความสนใจเชเรมี่ฟิมปงแบ็คขวาทีมชาติเนเธอร์แลนด์ของสโมสรเลเวอร์คูเซ่นช่วงซัมเมอร์นี้ด้วยนะฮะและนั่นอาจจะเป็นการจุดประกายความหวังที่จะทิ้งเป้าหมายเป็น ข่าวให้กับแฟนของแดนลิเวอร์พูลกังวลใจอย่างทางด้านของเทรนต์ อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ไปในครั้งนี้ก็เป็นได้ลิเวอร์พูลมีโอกาสเสียเทรนต์ อเล็กซานเดอร์แบบไม่มีค่าตัวในช่วงซัมเมอร์หน้าเนื่องจากว่าแบ็คขวาคนสำคัญยังไม่ได้ต่อสัญญาและก็ถูกลือเลยนะว่าเป้าหมายของเรอัลมาดริดในครั้งนี้ขณะเดียวกันเองเด็กปั้นของทีมของแดนลิเวอร์พูลก็มีความสนิทชิดเชื้อกับจูดเบลลิงแฮมสตาร์ทีมชาติอังกฤษของทีมราชันชุดขาวในครั้งนี้ด้วยจึงทำให้เชื่อได้เลยนะว่าน่าจะมีการโน้มน้าวให้เขาย้ายไปวาดลวดลายในลาลิก้าสเปนในครั้งนี้เพิ่มเติมนะ โดยกระนั้นก็ดีล่าสุดเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาแพทเทนเบิร์กได้เปิดเผยบอกว่าทางฝั่งทางด้านของเรอัลมาดริดนั้นกำลังที่จะให้ความสนใจในการคว้าตัวฟริมปงอยู่โดยนักข่าวชาวดอยช์ระบุว่า วิงแบ็กขวาวัย 23 ปีรายนี้ซึ่งเคยเป็นนักเตะในอะคาเดมี่ของแมนเชสเตอร์ซิตี้จะมีสัญญากับทางทีมห้างขายยาจนถึงปี 2028 แต่เขามีค่าสัญญาอยู่ที่ประมาณ 33 ล้านปอนด์นะฮะหรือประมาณราว 1,485 ล้านบาทอีกทั้งยังมีสไตล์การเล่นละม้ายคล้ายกับอเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ในครั้งนี้ด้วยกับการถูกมองว่าเล่นเกมรุกได้ดีกว่าเกมรับโดยถึงกระนั้นแพทเทนเบิร์กเองนั้นก็ลงท้ายว่าดาวเตะทีมชาติอังกฤษไว้จบรายนี้ไม่มีข้อได้เปรียบเหนือกว่าฟริมปงที่สามารถย้ายสโมสรได้แบบไม่มีค่าตัวหากว่าสุดท้ายแล้วเขาตัดสินใจไม่ขยายสัญญากับหงส์แดงลิเวอร์พูลเพื่อที่จะเลือกย้ายออกจากทางด้านของแอนฟิลด์แบบฟรีในครั้งนี้ก็ตามทีนะ และข่าวลิเวอร์พูลในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ ในคลิปต่อไปขอบคุณทุกคนที่มาฟังกันครับ